สวัสดีค่ะ มาเลี้ยงจิ้งหรีดกันต่อนะคะ คลิปนี้นี่จะ แชร์ขั้นตอนในเรื่องของการอนุบาลจิ้งหรีดที่น้านิดเลือกใช้แล้วก็เลือกทำ มันมีอยู่2วิธีที่น้านิดจะทำแล้วมันจะช่วยในเรื่องของการคละไซส์ไปได้พอสมควรนะการคละไซส์มันแก้ไม่ได้ 100% นะเพื่อนๆแต่มันสามารถลดการคละไซส์ให้น้อยลงได้ วิธีแรกก็คือเนี่ยตัวอย่างบ่อนี้ค่ะ ยกขุยรังไข่ออก ไม่แช่ไว้ในบ่อเลี้ยงนะคะเราอาจจะยกไปปล่อยทุ่งให้เขาเติบโตตามธรรมชาติ หรือเราอาจจะมีอีกหนึ่งบ่อสำหรับเก็บขุยรังไข่แต่ละบ่อแล้วไปรวมให้เขาคละไซส์อยู่ตรงนั้น ได้เหมือนกัน แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะทีนี้ สมมุติแมลงฟักเช้านี้ เช้าพรุ่งนี้ให้ยกออก นะคะถ้าเกิดใครไม่มีบ่อสำรองที่จะเก็บพวกขุยรังไข่ก็ตัดใจเลยค่ะ ซึ่งแมลงเล็กอ่ะจะเต็มเลยนะในขุยรังไข่เขายังไม่ออกมาอยู่แล้ว นะในนั้นมันชื้นเขาก็จะไปกินน้ำกินน้ำหลักๆเลยกินน้ำอยู่ในนั้นแล้วก็ไล่ยากมากเนื่องจากตัวเล็กนะคะโดนนิดนึงก็ตายฉะนั้นเราต้องตัดใจนะ หรือวิธีเนี้ยมันจะลดในเรื่องของการคัดไซส์คะไซส์ตอนปลายได้ นะคะทีนี้สมมุติว่า เพื่อนๆปกติใส่ไข่ที่ประมาณ1บ่อต่อ5ขัน ถ้าเกิดว่าจะยกขุยรังไข่ออกแล้วเกรงว่าแมลงจะเหลือน้อยนะเพื่อนๆอาจจะใส่6ขันได้ นะพอเขาฟักเนี่ยเช้าวันเนี้ยเช้าพรุ่งนี้เก็บออกได้ตัวมันก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตัวจะได้เยอะแหละนะคะแมลงตัวหนาแน่นตอนเล็กตอนโตมันจะหนาแน่นมากฉะนั้น ควรเฝ้าระวังนะคะอย่าให้หนาแน่นเกินไปเขาจะกัดกันเองแล้วความสูญเสียมันจะเยอะมันก็จะตายเยอะนะส่วนวิธีที่2ในคลิปนี้เลยก็แช่ขุยรังไข่ไว้ค่ะ พอเราแช่ขุยรังไข่ไว้เนี่ยไอตัวฟักก็ฟักไปไอตัวโตก็โตไปไอตัวกำลังฟักก็จะฟักมันจะทยอยฟักมาเรื่อยๆนะไข่ส่วนที่เหลือจำนวนน้อยแล้วล่ะที่จะฟักมาที่จะเป็นคละไซส์ของเราอะแต่เมื่อเกิดเขาโตมา ถึงแม้จะ 1% ก็ถือว่าเป็นจำนวนเยอะนะคะแล้วเวลาที่เราจับเราจะต้องมานั่งคัดออกอีก นะฉะนั้นวิธีที่1มันอาจจะ ต้องใช้ใจพอสมควรในการต้องยกออกนะแต่วิธี2มันง่ายคือปล่อยแช่ไว้เลย การง่ายบางทีมันก็ทำให้เราทำงานยากนะคะฉะนั้นเพื่อนๆ เลือกวิธี ที่ทำงานง่ายน้านิดแนะนำให้ใช้วิธีแรกก็คือยกขุยรังไข่ออก เหมือนที่บอกอะค่ะปกติใส่ไข่5ขันอาจจะใส่6ขัน นะให้เขาฟักปริมาณที่พอดีหลังจากนั้นก็คือไม่ต้องเสียดายตัวที่เหลือแล้วนะเนื่องจากในบ่อมันฟักมาได้แบบปริมาณเยอะละก็พอใจละให้ยกออกไปเลยแบบนี้จะช่วยในเรื่องของการคละไซส์ได้เยอะลองไปทำดูค่ะ